มันน่าโมโหจริงๆนะคะพี่ยุทั้งๆที่คิมระวังตัวเองดีแล้วแท้ๆมันยังมาแว้งกัดคิมแย่งลูกค้าไปจนได้
แล้วนี่พี่วัดเขารู้เรื่องหรือเปล่า
รู้สิคะแต่เขาก็ทำเป็นปล่อยผ่านเขาเข้าข้างเหมือนแพรอยู่แล้วคิมเนี่ยไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับพี่วัดเลย ว่าแต่พี่ยุจัดการพี่วัดเรื่องเหมือนแพรหรือยังคะ
เรื่องอะไรอ่ะ แล้วทำไมพี่ต้องจัดการด้วย
ก็เรื่องวันนั้นยังไงล่ะคะ มันดับอะไรตอนนี้อ่ะ เรื่องวันนั้นพี่ยุก็เห็นอยู่เรามาช่วยคิดเถอะค่ะว่าจะจัดการมันเหมือนแพรยังไงดี
โอ้ยเข้าใจผิดแล้วล่ะคิม วันนั้นน่ะพี่ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มันตัดดับไปก่อน
ไม่จริงนะคะคิมมั่นใจว่าวันนั้นตอนที่คิมหันกล้องให้พี่ยุดูมันยังมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ นอกจากว่าพี่ยุไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงที่พี่วัดกับเหมือนแพรมีอะไรกันแล้วจริงๆ
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคิมจะให้พี่ยอมรับอะไรพี่ก็ต้องเห็นกับตาพี่เองก่อน แล้วจะเอาผิดใครเนี่ยเราก็จะต้องมีหลักฐาน
ก็ถ้าพี่ยุไม่โทรเข้ามาตอนคิมถ่ายอยู่วันนั้นน่ะเราก็มีหลักฐานไปแล้วค่ะ
โอ้ยงั้นเธอก็อย่าเพิ่งโวยวายอะไรทั้งสิ้นเลย
ก็ได้ค่ะ รอให้คิมมีหลักฐานก่อนคิมจะมายันตรงหน้าพี่ยุเลย แล้วถ้าเกิดนางเหมือนแพรไม่ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วก็คิมไม่ยอมนะคะ
เรื่องนั้นเธอไม่ต้องห่วงหรอกพี่บอกว่าจะช่วยพี่ก็จะช่วย แต่ถ้าเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวของพี่นะพี่ขอเลยนะ ว่าอย่ายุ่งพี่จัดการเองได้
ค่ะ
พี่มีประชุมพี่ไปก่อนละกัน
โอ้ย ถ้าจะเป็นควายแก่ให้ผัวสวมเขาต่อไปแบบนี้ก็เชิญเถอะ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอ สัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา